ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เหลี่ยมนี้เป็นการพบกันระหว่าง เสื้อแดงนะครับหันหลังมาเป็นพี่ต้นราชบุรีนะครับ เจอกับเดชปากน้ำนะครับในเหลี่ยม เสิร์ฟแปข้ามฟรีสไตล์นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงวอร์มอัพร่างกายอยู่นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นคู่สุดท้ายในรายการนะครับ ปิดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นเกมเดี่ยวนะครับ ฟอร์มล่าสุดของพี่ต้นราชบุรีนี่ก็เดี่ยวแพ้คอบบางพี มานะครับ พลิกแพ้นะครับเพราะว่านำขาดนะครับคอบบางพีนี่พลิกแสงท้ายเกมนะครับเอาชนะไปได้นะครับสำหรับพี่ต้นนะครับแพ้มานะครับ ส่วนฝั่งโน้นเดชปากน้ำเจอกับคอบบางพีมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาชนะคอบบางพีมาได้นะครับ คู่นี้เคยเจอกับคอบบางพีทั้งหมดมาทั้งสองคนนะครับ แต่เป็นเดชปากน้ำเอาชนะนะครับพี่ต้นนี่พลิกแพ้นะครับ มาดูกันว่าใครจะชนะนะครับฟอร์มล่าสุดทั้งสองคนนะครับเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อนท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมจะไลฟ์สดนะครับสนามไหนที่ผมเข้าไปดูนะครับผมจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับกดติดตามผมแล้วก็เพจไว้นะครับเป็นเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ผมจะสลับไลฟ์ บางทีก็ไลฟ์ทาง Facebook นะครับบางทีก็ไลฟ์ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เพื่อนท่านไหนที่พลาดการเข้ามารับชมไลฟ์สดก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์เหมือนกันนะครับจะเป็นไฮไลท์การแข่งขันนะครับ ผู้ที่น่าสนใจนะครับนำไปลงให้ดูนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เกมยังไม่เริ่มต้นนะครับเข้ามาก็กดแชร์ไปนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยกันนะครับ เกมจะเริ่มต้นแล้วนะครับ ฝั่งทางเมืองการเดินสายได้เสิร์ฟนะครับ0-0พี่ต้นเสิร์ฟแทงไปไล่หน้าสายดูนะครับ เดชยกเข้ามากระโดดกระทืบติดเกี่ยวต้องซ้ำดาบสองเดชยกเข้ามาจอจอตีติดส้นแล้วนะ พี่ต้นกระโดดปาดหายเป็นแต้มนะครับ โชว์เกมเกี่ยวได้ดีนะสลับพี่ต้นนะครับ นำแล้วนะครับ1-0แต้มนะครับ แต้ม1-0พี่ต้นไล่หน้าขวาไป เดชรับได้ยกเข้ามาตีหัวหายนะครับตีปักลงไปนะครับ
สไตล์ของเจ้าเด็ก
พี่ต้นนี่เดาทางนะครับนึกว่าเดชจะตีมาฝั่งหน้าซ้ายนะครับ
เดิมทีต้นราชบุรีต้องเจอกับเขาบางทีน้อยแต่ว่าเพื่ออุบเหลี่ยมซุปเปอร์ไฟไว้ก็ขอเลื่อนนะฮะเข้าใจ
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นค่ายปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ
2-0
แต้ม0-1เดชได้เสิร์ฟนะครับลูกนี้แทงมาพลิกเน็ต ติดเน็ตนะครับไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางเมืองกาญจน์เดินสายได้เสิร์ฟนะครับ ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับออกสตาร์ทมาในฝั่งทางพี่ต้นนะครับออกนำไปแล้วนะครับ1-0แต้มนะครับ
1-0
แต้ม1-0พี่ต้นแทงไปลูกลงนะครับออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับลงหัวมุมเลยนะครับ
ราชบุรีได้
หนีไปอีก1แต้มนะครับเป็น2-0แล้วนะครับ
แปรอย่างเดียว
แต้ม2-0ตัดยอดไปอีกแล้วนะเดชรับเป๋นะหนีออกไปอีก1แต้มนะครับเป็น3-0นะครับ เสิร์ฟได้คมมากนะครับสำหรับพี่ต้นราชบุรีนะครับ นานๆนี้จะมีเกมเดี่ยวครั้งหนึ่งนะครับ
ลีบอก
ส่วนมากในพี่ต้นนี้จะเป็นตัวคุมซะเยอะกว่านะจะเตะ2-2มากกว่านะครับ
ใช่ไหม พร้อม 3-0
แต้ม3-0พี่ต้นไล่หน้าขวาไปอีกแล้วนะครับ พี่เดชยกเข้ามาตีหัวสาดหลังออกนะครับ
ก็
หนีออกไปอีก1แต้มนะเป็น4-0แล้วนะครับ
ราชบุรีได้แต่
ดูเหมือนว่าเดชปากน้ำนี่จะขาดความมั่นใจนะเพราะว่าเกมที่แล้วนี่ก็แพ้นะครับเตะ2-2แพ้มานะครับความมั่นใจก็เลยหายไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ
4-0
แต้ม4-0พี่ต้นไล่หน้าขวามายังอยู่นะครับยกเข้าไปเตะซันแม็กหายนะครับ ยังอยู่นะครับโหออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะสำหรับพี่ต้นนะครับพลิกเน็ตไปแต่ว่าเดชนี่ตักหลังเท้าขึ้นมาไล่ยกไปเตะซันแบ็กมาหายนะครับ แต้ม0-4แทงไล่เส้นมาติดเน็ตอีกแล้วนะสำหรับเดชปากน้ำนะครับ
ดูว่าเด็กปากน้ำมองถึงหรือเปล่านะครับ
ยังออกลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับเกม13แต้มไม่มีดิวนะสำหรับคู่นี้นะครับ
4-0
แต้ม4-0แทงตัดยอดไปฝั่งหน้าซ้ายเดชยกเข้ามาตียอดเรียบร้อยนะครับตีดีนะครับ แต้ม0-4เดชแทงไล่เส้นหน้าซ้ายมาพี่ต้นเปิดยกเข้าไปกระโดดปาดไม่ข้ามนะครับ ไล่มาแล้วนะตีไข่แตกนะครับสำหรับพี่เดชปากน้ำนะครับ1-4นะครับ
ต่อ4
แต้ม1-4เดชได้เสิร์ฟนะครับลูกนี้ไล่เส้นหน้าซ้ายมาเปิดเลขสียกเข้าไป พี่ต้นขำเตะ ลูกลงนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ขำเตะได้ดีได้แรงนะครับสำหรับ ทางพี่ต้นนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงต้นเกมนะกำลังยังดีอยู่นะครับ
พร้อมครับ4-1
แต้ม4-1พี่ต้นไล่หน้าซ้ายไปพี่เดชรับได้นะครับยกเข้ามาลูกนี้ตีติดเน็ตนะครับไม่ข้ามนะครับ
ราชบุรีได้แต่
ฝั่งทางต้นราชบุรีนี้ออกไปอีก1แต้มนะครับเป็น5-1แล้วนะครับ
เกิดจากความผิดพลาดของเจ้าเดชปากน้ำเอง
สกอร์ค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับในช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่าพี่เดชนี่ไม่รู้ว่าจะวอร์มได้หรือเปล่านะครับ
ให้รีบ
ออกลูกเสิร์ฟก็ยังไม่ได้นะครับลูกทำก็ยังไม่ดีนะครับ
พร้อมครับ5-1
แต้ม5-1พี่ต้นไล่หน้าซ้ายไปอีกแล้วนะครับเดชรับได้ยกเข้ามาเตะซันแบ็กหายนะครับ มีซันแบ็กช่วยนะครับ
พร้อมครับ1-5
แต้ม1-5นะครับเดชได้เสิร์ฟนะครับตัดหน้าขวาไปพี่ต้นยังรับได้นะครับยกเข้ามาหล้นนะครับเป็นโอกาสของพี่เดชนะครับยกมาเตะหายนะครับไล่มาอีก1แต้มนะครับเป็น2-5แล้วนะครับ แต้ม2-5เดชได้เสิร์ฟนะครับลูกนี้ตัดมาติดเน็ตนะครับไม่ข้ามนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางพี่ต้นได้เสิร์ฟนะครับ5-2เดชรับยกเข้ามา ตีหัวลงไปหัวมุมนะครับตีเหลี่ยมได้ทีนะครับ
2-5
แต้ม2-5เดชแทงไล่หน้าซ้ายมาพี่ต้นเปิดเลข4รับยกเข้าไปคำตี ลูกลงนะครับลงหลังอีกแล้วนะครับ เตะแป๊กนะครับแต่ว่าลูกลงนะครับ ต้องดูกันไปยาวๆนะครับเพราะว่าพละกำลังนี่ใครจะหมดก่อนกันนะครับแล้วก็ออกลูกเสิร์ฟนี่ใครจะดีนะครับ
พร้อมครับ5-2
แต้ม5-2พี่ต้นแทงไล่หน้าซ้ายไปเดเตกนะครับหนีออกไปอีก1แต้มนะครับเป็น6-2แล้วนะครับ
ราชบุรีได้แต่
มีลูกเสิร์ฟนะสำหรับพี่ต้นนะครับ
อีกแล้วครับต้นราชบุรี
ไหล่ซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ
ตอนที่ออฟครับนครปฐมไม่อยู่
เดชนี่ยังจับจุดไม่ถูกนะครับจับลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับ
โน่นนะฮะเลยไป กาญจนบุรีก็มีเฟิร์นที่โน่นนะ <laughs> พร้อม6-2
แต้ม6-2พี่ต้นแทงไล่หน้าขวาไปเดชยังรับได้นะยกเข้ามาจอจอกระโดดทีบหายนะครับ
เปลี่ยนทรง คู่นี้อาวุธมวยอาจจะแตกต่างนะฮะ พื้นใกล้เคียง เบสิกเกมเสิร์ฟสูสีนะครับ2-6
แต้ม2-6ปากน้ำได้เสิร์ฟนะครับ เดชแทงไล่เส้นหน้าซ้ายมาลูกนี้ยังรับได้นะครับพี่ต้นรับยกเข้าไปเตะซันแบ็กหายนะครับ หลากหลายนะสำหรับพี่ต้นราชบุรีนะครับมีความเก๋านะครับ เตะค้ำเตะบ้างแล้วก็ซันแบ็กบ้างนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ
พร้อมนะครับ6-2
แต้ม6-2ต้นตัดหยอดไปเดชยังรับได้นะยกเข้ามาลูกนี้กระโดดเขี่ยพลิกเน็ตลงนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ต้องวัดลูกเสิร์ฟนะครับ ถ้าใครออกลูกเสิร์ฟมีลูกเสิร์ฟดีๆนะมีโอกาสได้แต้มนะครับเพราะว่าตะกร้อเดียวนี่ต้องมีลูกเสิร์ฟมาเป็นอันดับแรกนะครับ แต้ม2-6เดชตัดหยอดหน้าซ้ายมาพี่ต้นตักหลังเท้าไม่ขึ้นนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต่
เป็น3-6นะครับเหลือ1ช่วงตัวทันนะครับ แต้ม3-6พี่เดชไล่เส้นหน้าซ้ายมาอีกแล้วนะครับพี่ต้นยังตักขึ้นได้นะยกเข้าไปเตะซันแบ็กออกหลังไป นะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น4-6นะครับ คู่ขี้สูสีขึ้นมาทันทีนะครับสลับคู่นี้นะครับ แต้ม4-6เดชไล่หน้าขวามาพี่ต้นรับยกเข้าไปลูกนี้ ค้ำเตะหายนะครับเตะได้หนักได้แรงนะครับลูกค้ำเตะนะครับ
อาวุธหลักลูก
พี่เดชนี่วิ่งเข้ามานี่เข้าลำตัวเลยนะครับนึกว่าพี่ต้นจะเตะหยอดนะครับ
ย้ำเส้นชัยอยู่ที่13นะครับผม
ชนะอยู่สำหรับน้องปอนนะครับมีโอกาสนะน้องปอนนะครับน่าจะสู้ได้นะครับคู่นี้นะครับ
พร้อมนะครับ6-4
แต้ม6-4แทงไล่เส้นไปเดชรับยกเข้ามาค่อนข้างจะห่างตีสาดหลังมาออกหลังนะครับ ฝั่งทางพี่ต้นนี่หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็น7-4นะครับ
ครึ่งทางน้อง
ไล่มาไล่มาจะทันแต่ไม่ทันนะครับพี่ต้นนี่ยังรักษาความได้เปรียบได้นะครับ
มา
รักษาระยะห่างได้นะครับ7แต้มไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับพี่เดชนี่ขออยู่ฝั่งเดิมนะครับ
7-4
แต้ม7-4พี่ต้นแทงไล่หน้าขวาไปเดชรับยกเข้ามากระโดดกระทืบเขี่ยง่ายๆนะครับ
เอาลองผิดชื่อนะโมเซ่ต้องตีหัวนะ4-7
แต้ม4-7เดชแทงไล่พลิกเน็ตลงอ้าวแต่จังตักหลังเท้าขึ้นได้ลูกนี้ เตะหายนะครับกระโดด ค้ำ ดีนะครับ ไม่ตกใจนะสำหรับพี่ต้นนะมีขู่ด้วยนะครับเสิร์ฟมานะไม่กลัวนะไม่ตกใจนะครับ
สองฝั่ง
มีความเก๋านะครับ
อ้าวหางในเกม7-4
แต้ม7-4แทงไปพี่เดชเปิดหัวลูกแดงไม่ดีลูกสองยองเข้าไปจอกระโดดพลิกเน็ตลงเหมือนกันเอายังอยู่ไม่ได้นะครับคุกคิกคุกคิกแต่ว่าลูกแฉลบออกข้างไปนะครับ
พร้อมครับ4-7
แต้ม4-7อยู่นะครับเดชได้เสิร์ฟลูกนี้ไล่เส้นหน้าซ้ายมาพี่ต้นเปิดเลข4ยกเข้าไป แตะหยอดง่ายๆนะครับแตะหยอดลงครึ่งวงกลมเลยนะครับ แต้ม7-4เดชรับยกเข้ามาลูกห่างนะครับลูกนี้กระโดดกระทืบติดเน็ตนะครับ ฝั่งทางต้นราชบุรีนี่หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็น8แต้มแล้วนะครับหนีออกไปห่างทิ้งห่างไปทีละแต้ม2แต้มนะครับ
สบายใจหรือเปล่า ครั้งก่อนทีมงานได้ประมาณนะครับ8-4
แต้ม8-4นะครับ1ช่วงตัวลูกนี้พลิกเน็ต เดชยกเข้ามากระโดดกระทืบติดเกี่ยวต้นแล้วนะลูกนี้ ล้นไป กระโดดถีบพลิกเน็ตลงนะครับโชว์เกมเกี่ยวนะครับสำหรับพี่ต้นราชบุรีนะครับ
9-3 ครั้งนี้ 9-4
หนีออกไปอีก1 แต้มนะครับเป็น9-4แต้มแล้วนะครับ
นะฮะ พี่แอ๊ก
มีทั้งลูกเสิร์ฟมีทั้งเกมเกี่ยวนะครับสำหรับพี่ต้นนะครับ
สกอร์แบบนี้นะ9-4
แต้ม9-4พี่ต้นแทงไล่เส้นไป เดรับยกเข้ามาลูกนี้กระโดดกระทืบพลิกเน็ตลงนะครับ
ส่ง4-9
แต้ม4-9แทงไล่เส้นหน้าซ้ายมาลูกนี้ออกนะครับแต้ม9-4ลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ต น้อง เดชตีหัวติดเน็ตไปนะครับ หนีออกไปอีก1แต้มนะสำหรับพี่ต้นราชบุรีนะครับ
กองเชียร์ฝั่งตรงข้ามอย่าโทรเรียกเขาบางทีนี้
เสิร์ฟนี่ฉลับเน็ตทุกลูกนะครับสำหรับ
รอ ชื่อนี้
พี่ต้นนะครับเสิร์ฟวัดเน็ตอย่างเดียวเลยนะครับ
ตอนนี้10-4
แต้ม10-4แทงไล่เส้นไป เดชยังรับได้นะครับยกเข้ามาตีซาติดเกี่ยวแล้วนะพี่ต้นรับสายยกขวาเข้าไป ลูกนี้กระโดดกระทืบออกไปเองนะครับ เล่นทางเกินไปนะสำหรับพี่ต้นนะครับ
ต้นอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง นะแม่เอ่ย
โชว์ความเก๋าแล้วนะสำหรับพี่ต้นนะครับเพราะว่าลูก ทำของเดชนี้มาง่ายนะครับยิ้มเลยนะครับรับลูกแต่ละลูกนะครับ แต้ม4-10พี่เดชไล่เส้นหน้าซ้ายมาพี่ต้นรับยกเข้าไป ลูกนี้เตะซันแบ็กหายนะครับพลิกเน็ตลงเลยนะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ10-4
แต้ม10-4พี่ต้นแทงตัดยอดไปลูกพลิกเน็ตแต่ว่าเดชยังเอาอยู่นะเตะซันแบ็กออกหลังไปเองนะครับหนีออกไปอีก1แต้มนะครับ เป็น11-4แล้วนะครับ
ต่อ4
11-4พี่ต้นโยงหลังไป เดรับยกเข้ามาลูกนี้กระโดดกระทืบแตะง่ายๆนะเขี่ยข้ามหลังนะครับ
โอ้โหถือว่าเป็นภาระที่หนักสำหรับทีมงานปากน้ำที่ต้องเชียร์เจ้าเดชในไฟต์นี้นะครับ
ห่างเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
4-11
แต้ม4-11เดชไล่หน้าซ้ายมาอีกแล้วลูกพิงเนี่ยนะครับพี่ต้นรับยกเข้าไปค้ำเตะหายนะครับเตะได้หนักได้แรงนะครับ
โอ้โห เป็นนักตะกร้อที่มีขาเดียวสำหรับต้นลาลีนะฮะซ้ายเอาไว้ยืนเยี่ยวนะครับ
มีความคล่องตัวสูงนะครับสำหรับพี่ต้นนะครับตัวเล็กนะครับตัวเตี้ยแต่ว่าคล่องตัวนะครับวิ่งเร็วนะครับ11-4ตัดยอดไปอีกแล้วครับลูกนี้ฉลับล้นมาพี่ต้นทำไงค้ำเตะ
ต่อ 4
ออกนะครับ พลาดโอกาสที่จะเกินแท่นนะครับ รับได้นะครับแต่ว่ากระโดดค้ำเตะไม่ทันนะครับ
ที่จะถอย 4-11
แต้ม4-11เสิร์ฟเดชได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟแทงมาหน้าขวาพี่ต้นรับยกเข้าไป ลูกนี้กระโดดปาดเข้าลำตัวเป็นลูกเสียนะครับ
กลับบ้านไปพี่แย้โดนลงโทษแน่คืนนี้ไม่ต่ำกว่า2พร้อมนะครับ 11-4
แต้ม11-4นะครับเสิร์ฟตัดยอดไปฝั่งหน้าซ้ายเดชรับยกเข้ามาลูกนี้ ตีหัวออกข้างไปเองนะครับขึ้นแท่นไปแล้วนะเหลือเม็ดเดียวเกมนะครับ
เกินครับเจ้าเอกปากน้ำ
สู้ไม่ได้เลยนะครับสู้ไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับทางเดชปากน้ำนะความมั่นใจนี่ไม่มีนะครับ
ตะกร้อแต้มในเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
12-4
12-4โอ้โหโชว์เกมเสิร์ฟเลยนะฮะ
ส่งนะฮะ
เสิร์ฟหลอกนะครับ
เดี๋ยวสักครู่
เสิร์ฟ ขวาไขว้นะครับ
ขอรีเพย์ได้ไหมพี่อ้วน อันนี้แปลล่างหรือแปลบนอ๋อ
<laughs> ผมก็งงนะลูกเสิร์ฟลูกนี้นะครับแปรไขว้นะครับ
ถ้าพลิกล็อกเกมนี้ผมจะขำจะต้นแทน
<laughs> แต้มห่างนะครับพี่ต้นทำยังไงก็ได้นะครับ แต้ม 4-12พี่เดชแทงไล่เส้นมาลูกนี้ติดเน็ตนะครับ
4-12 ตะกร้อดอนเอกช้างเป็นส่ง
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่2ครับแต้มในเกม12
แต้มเดียวเกมนะ12-4แทงไล่ขวาไปเดชจะยอมหรือเปล่าลูกนี้ตีติดเน็ตเกมไปแล้วนะครับเป็นฝั่งทางพี่ต้นราชบุรีนี่เอาชนะเดชปากน้ำไปด้วยสกอร์13-4แต้มขาดรอยนะครับ ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบเกมนะครับคู่สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ